สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ลิลิฟาง Channel นะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้ฟางมีเมนูคลายร้อนง่ายๆ พร้อมคำนวณต้นทุนท้ายคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็คือไอติมมะม่วงค่ะ สูตรนี้นะคะง่ายมาก ส่วนผสมที่จะใช้ก็มีเพียงสองอย่างเท่านั้นเองค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะม่วงสุก สาม ลูกค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติ สอง ลูกนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกมะม่วงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมะม่วงกับโยเกิร์ตลงไปปั่นด้วยกันเลยค่ะ เราจะแช่ฟรีซไว้อย่างน้อยประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ สำหรับต้นทุนในเมนูนี้นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สาม ลูก ราคาประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ สอง ถ้วย ราคาประมาณ สามสิบหก บาทค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ฟางใช้ต้นทุนเพียง เจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นเองค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆ สามารถทำตามได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ